มันก็ทำให้ทหาร BHQ เนี่ย มีความลังเลว่าถ้าหากฮุนเซนหมดอำนาจลง แล้วตัวเองจะอยู่อย่างไร ซึ่งสมรังสีได้ประกาศจัดตั้งกองกำลัง National Security ขึ้น ทำหน้าที่จะสร้างกองทัพกัมพูชาขึ้นมาใหม่ อาจจะลอบติดต่อกับ กองกำลังของ สมรังสีเพื่อที่จะเปิดทางในอนาคต มีคนของสมรังสีอยู่ด้วยนั้น ในทางยุทธวิธี เรียกว่าเป็นการสร้างความแตกแยก ให้กับกองกำลังนี้ เพราะจริงๆผู้บัญชาการกองกำลังนี้เนี่ย ขึ้นตรงกับฮุนเซน ผู้บัญชาการตัวจริงก็คือฮุนเซน แต่กองกำลัง BHQ อยู่ได้ โดยการใช้เงิน เงินเป็นตัวแลกความจงรักภักดี ในขณะที่ฮุนเซน เริ่มขาดเงินจากธุรกิจสีเทาสีดำมาหล่อเลี้ยง ทหาร BHQ มันก็ทำให้ทหาร BHQ เนี่ย มีความลังเลว่าถ้าหากฮุนเซนหมดอำนาจลง แล้วตัวเองจะอยู่อย่างไร จึงมีการปล่อยข่าวว่า มีทหาร BHQ กลุ่มหนึ่ง ติดต่อเข้าร่วมกับกองกำลัง ของ สมรังสี ซึ่งสมรังสีได้ประกาศจัดตั้งกองกำลัง National Security ขึ้นทำหน้าที่จะสร้างกองทัพกัมพูชาขึ้นมาใหม่ เหมือนกรณีพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีตั้งกองกำลังทหารขึ้นสู้กับ เผด็จการนายพลมินอองไลน์ คล้ายๆกันครับเดินแบบเดียวกันเพราะคนวางเกมให้กับสมรังสีก็คือคนวางเกมให้กับพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีเขาก็ตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติสมรังสีก็ตั้งรัฐบาลกัมพูชาอิสระและก็ประกาศจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ National Security ขึ้น ดังนั้นมีโอกาสที่ กลุ่มผู้นำ BHQ บางส่วนอาจจะลอบติดต่อกับ กองกำลังของ สมรังสีเพื่อที่จะเปิดทางในอนาคต หากฮุนเซน ล่มสลาย BHQ บางส่วนอาจจะเข้าร่วมกับ National Security ของสมรังสี เป็นการซื้ออนาคตนะครับ อาณาจักรของฮุนเซน ถ้ามีศึกเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนกับลาว ฮุนเซนกับไทย ความล่มสลายจะเร็วขึ้นอาจจะล่มสลายก่อนสงกรานต์นี้ด้วยซ้ำเพราะถูกปิดล้อมทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตะวันตกก็ปิดล้อมฝ่ายจีนก็ต้องการเปลี่ยนผู้นำจากฮุนเซนเป็นตระกูลอื่น พูดง่ายๆก็คือปัจจุบันฮุนเซนอยู่ในลักษณะ ตำบลกระสุนตก ถูกลุมสหบาทาจากประเทศต่างๆทั่วโลกครับ จีนเองเป็นคนที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองให้กับหัวหน้าพรรคฟุนซินเป็กเจ้าฟ้านรมจักราวุธ ซึ่งวันนี้ก็เคลื่อนไหวทางการเมืองโดยอิสระและเริ่มได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์นี้จีนจะต้องสร้างสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเตีย ก็คือเตียบันและเตียเซยฮาให้หันมาสนับสนุน เจ้าฟ้านโรดมจักราวุธให้ได้ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ เพราะจีนนี่รู้อยู่แล้วว่าฮุนเซนไม่สามารถที่จะปกครองประเทศกัมพูชาได้อีกต่อไป แต่การล้มของฮุนเซนซึ่งได้วางรากฐานอำนาจไว้ในกัมพูชา มากกว่า สี่สิบ ปี เวลาล้มเนี่ยมันจึงล้มยากแต่ล้มแน่นอนดังนั้นการเตรียมการที่จะหาผู้นำใหม่ที่อยู่สายจีนมาปกครองกัมพูชาต่อไปจึงเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาลปักกิ่งที่ต้องทำส่วนรัฐบาล วอชิงตันหรือรัฐบาลปารีสก็ประกาศชัดเจนว่าสนับสนุนนายสมรังสี ตรงนี้ก็จะเป็นข้อขัดแย้งใหม่ ในพื้นที่ประเทศกัมพูชาก็จะกลายเป็น สนามประลองกำลังระหว่าง มหาอำนาจตะวันตกก็คือสหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรปกับมหาอำนาจตะวันออกก็คือ จีนกับรัสเซีย การซ้อมรบ ระหว่างกองทัพลาว กองทัพรัสเซียและจีนบริเวณภาคใต้ของลาวเป็นสัญลักษณ์สำคัญว่ามหาอำนาจตะวันออกสามารถที่จะใช้กำลังทหารเข้าตัดสินปัญหาหากเกิดความไม่มั่นคง หรือสภาพไร้เสถียรภาพในกัมพูชาครับ ในการเลือกตั้ง พรรคสมรังสีได้ความนิยมมากกว่าพรรคประชาชนกัมพูชา พรรคสมรังสีเคยได้รับความนิยมสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ผลความนิยมนั้นก็ ทำให้สมรังสีไม่สามารถอยู่ในกัมพูชาได้ การประท้วงหลังการเลือกตั้งล่าสุดของคนกัมพูชาที่สนับสนุนสมรังสีเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้ในการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่ฮุนเซนแข่งกับสมรังสีแล้วถูกกล่าวหาว่าถูกโกงการเลือกตั้ง ดังนั้นฮุนเซน จะไม่ยอมให้สมรังสีกลับมาลงในสนามการเมืองเพราะลงเมื่อไหร่ประชาชนกัมพูชาก็จะไปเลือกสมรังสี ตรงนี้เป็นจุดที่ฮุนเซนจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นครับ
มีสมาชิกมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ร่วมสนับสนุนพวกเราเหมือนเดิมค่ะกับ Top Fan Top Member นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยค่ะ และเมื่อสมัครแล้วนะคะ ก็จะได้รับกระเป๋าเดินทางไปเลยทันทีนั่นเองค่ะ เป็นกระเป๋าแบบ Limited Edition ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะลุ้นรับรางวัลตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะจับแจกทองกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ ทั้งส่วนลดการซื้อสินค้า Top News หรือแม้กระทั่งส่วนลดการไปทัวร์กับทาง Top News ด้วย จะได้ร่วมลุ้นรับรางวัลค่ะ รวมแล้วเนี่ยมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท บัตรหนึ่งใบ ห้าพัน บาทค่ะ หากว่าซื้อ สอง ใบก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติม สอง ใบเหลือ เก้าพัน บาทนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา Top Fan Top Member ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ